สวัสดีครับ เพื่อนพ้องผู้รักการเกษตรแบบยั่งยืน รักการเกษตรแบบสุขภาพดี มีความยั่งยืนด้านสุขภาพ รักการเกษตรแบบที่เรียกว่ารายได้มั่นคงและยั่งยืน วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ มาอยู่ที่นี่ พูดกันง่ายๆว่ามิสเตอร์เวอร์แพนมาบุกมาตะลุยกันที่หมู่ 3 บ้านมาบไพ ตำบลมาบไพอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เพื่อมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานว่าเขาทำหน้าที่อย่างไรหลังการเก็บเกี่ยวและก่อนการเก็บเกี่ยวไปเมื่องวดที่แล้ว แต่ที่สำคัญครับวันนี้มาติดตามกันครับว่า คนเหนือ คนจังหวัดเจียงใหม่ ได้มาอยู่ที่นี่และมามีความรู้ความอ่าน จนสามารถทำต้นทุเรียนได้อย่างไร ไปเจอเขาทั้งสองครับผู้ที่เป็นเจ้าของสวนแห่งนี้สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านแรกชื่ออะไรครับผม
ชื่อกนิกาวงวันค่ะ ชื่อบีค่ะ
น้องบีนะครับสวัสดีท่านครับ
ค่ะ
พัดครับ
พัดชื่อจริงว่า
พัดฮะ
พัดเลยนะครับ
ครับผม
พัดศรีมา
พัดศรีมา
ศรีมาครับ
พัดนามสกุลศรีมานะครับ ในนี่คือทั้งสองท่านนี่คือน้องบีนั่นคือพี่พัดศรีมานะครับถามน้องบีก่อนนะครับว่า น้องบีเป็นอะไรกับพี่พัดศรีมาครับ
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลาน
ค่ะ
ก็เรียกว่าน้าพัดได้นะครับ
ค่ะ
เป็นหลานนะครับซึ่งน้าพัดนั้น
เป็นน้าเขย
เป็นน้าเขยต้องถามน้าพัดนิดนึง
ค่ะ
ไปรู้สึกยังไงถึงมาใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยครับ
อันนี้ผมติดตามมานานแล้วครับแต่ว่าก็ยังไม่กล้าใช้ตอนแรกๆ
ครับ
ครับไม่
มันยังไงครับที่ไม่กล้าใช้เพราะอะไรครับ
กล้าก็
มันเยอะไงในตลาดอ่ะ
มันเยอะกลัวจังนู่นนี่กลัวจังนี่นะกลัวเป็นนู่นเป็นนี่
มีความกลัวเป็นนู่นเป็นนี่
อะไรครับมาสนใจตอนนี้แหละหลานใช้พ่นลูกเนี่ย
ตอนนั้นไปเห็นยังไงครับ
มันน้ำมันหยีอ่ะ
น้ำ
เขาไปช่วยขน
สวยขน
อ๋อตอนไปช่วยขน
ครับ
เพราะว่า แถวนี้คือจะระบบพี่น้องอะช่วยกัน
ช่วยกัน
เอาแรงกัน
ครับเอาแรง
เอาแรงกัน
มันลูกมันสวยน้ำสวย
ลูกสวย น้ำหนัก
น้ำหนักก็ดี
คำว่าลูกสวยนี่คือยังไงครับ
มันกลมเลยน้ำหยีอ่ะน้ำหยี
หนามคือ
ไปประเทศจีนมันก็ชอบอยู่แล้วน้ำหยีอ่ะ
หนามเล็กๆอ่ะ
อ๋อหนามเล็กๆอ๋อเพราะหนามเล็กๆไปเมืองจีนนี่เขาชอบกันหมด
ครับน้ำหยีเรียกน้ำหยีอ่ะ ครับเพราะว่า
พี่พัฒน์ในฐานะที่เก็บทุเรียนบ่อยๆ
แล้วผิวทุเรียนมันก็เป็นมันเขียวได้ไง
ผิวมันสวย
มันออกเขียว
ผิวเขียว
ค่ะ
โอ้โห พอตอนนี้ครับพี่พัฒน์ถามจริงๆนะครับเป็นคนบ้านเกิดอยู่ที่ไหนครับ
ดอยเต่าครับ
ดอยเต่า
ครับผมเชียงใหม่ครับ
จังหวัด เชียงใหม่เป็นคนดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ไอ้หนุ่มดอยเต่า
ครับผม
เอาแล้วมาทำสวนทุเรียนที่จันทบุรีนี่ได้ไงครับ
<laughs> ไม่ได้เมียอยู่นี่
มา จากดอยเต่ามา
ครับผม
ตอนแรกมาประกอบอาชีพอะไรครับ
ซ่อมมอไซค์ครับ
ซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับผม
เสร็จแล้วมาได้ภรรยาที่มาไผ่นี่
มาไผ่
ไปเห็นผลของน้องบีเขาแล้วเนี่ย ตอนนั้นน่ะเราถามน้องบีเขาว่ายังไงครับ
ใช้อะไรครับ
ใช้อะไร
นะครับ
มึงใช้อะไรมึงบอกกูมา
ใช้อะไร
อ๋อเหรอครับ
<laughs> พูดภาษาบ้านเรานี่
เอา
บ้านเราเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ถามแล้วตอนนั้นน้องบีเขาบอกว่าไงครับ
ไอ้ใช้ตัวนี้เนี่ย
ก็
แล้วก็
ไม่ได้หวง
ไม่ได้ห่วง
ครับ
แค่ขอแค่ถามก็บอก
ก็บอกไป
แต่ถ้าไม่ถามก็ไม่บอก
ไม่บอกพี่พัดปลูกทุเรียนอะไรไว้ครับในสวนนี้ของพี่พัด
มันมีหมอนส่วนมากจะหมอนเยอะแล้วก็มีชะนีอยู่หน่อยนึง
หมอนนี่มันมีอายุ ยังไงครับ
มันหลายรุ่นนะครับ
หลายรุ่นนะครับ
รุ่นพ่อรุ่นตอนแรกมันเป็นชะนีเยอะแต่ผมโค่นทิ้ง
กี่ร้อยต้นครับพี่พัด
ที่นี่มัน800ครับ
800ต้นนะครับก่อนหน้านั้นน่ะ
ครับ
สวนของเราดูแลยังไงครับ
ก่อนหน้านะมันก็ดูแลปกติทั่วไปนะครับแต่ว่า มาตอนหลังๆผมใช้ตัวนี้อย่างเดียว
ก็รู้จักเมื่อไหร่ครับไปถามน้องบีเมื่อไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ถามเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ก็ถือว่าถามปีที่แล้วก่อนหน้านั้นก็คือเราได้800ต้นเนี่ย สักเท่าไหร่ครับตอนนั้นผลผลิตกี่ตันครับ
มันไม่ใช่แค่ที่นี่
มันไม่ใช่ที่นี่อย่างเดียว
มีที่อื่นด้วยเหรอครับ
มัน มีที่อื่นอีกหลาย
น้องปลาไหลผลผลิตมัน ราว38 ตัน
38ตัน
ครับที่11 ไร่
ของปีนี้
ครับปีนี้
แปลงนู้นเฉพาะแปลงนู้น
แปลงหนึ่ง
แปลงนู้นและแปลงนี้แหละครับ
ครับผม มันแปลงนี้มัน ผมให้เสมียนคิดมัน
ประมาณ
ไม่นี่เพราะว่ามันรวมกันแล้วนะ
8-90
เบอร์คิดให้เฉลี่ยเบอร์กองไงเฉลี่ยออกมาแล้วมันไอ้99 ตัน
90ทั้งสองแปลงว่านะครับ
ครับครับ
ไอ้ตรงนู้นก็ประมาณสักกี่ร้อยต้นนะครับตรงนู้นอ่ะ
มันจะเราอยู่มันที่11 ไร่มันก็อยู่200-300 ต้นเลยนะ
200-300ต้นทั้งหมดที่พี่พัฒดูแลคือประมาณ1,000ต้น
ครับผม
นะครับ1,000ต้นเนี่ยถ้ารวมกันแล้วก็100กว่าตัน
ครับผม
100กว่าตันพี่พัฒตอนที่ก่อนหน้านั้นก่อนที่เราได้กว่า100ตันเนี่ย ก่อนหน้านั้นเราได้เท่าไหร่ครับตอนที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูเนี่ย
มันไม่ถึงครับเวลา80 ตัน
80ตัน
80 ตัน
พอหลังจากใช้คู่หูนี่ขึ้นมาเป็น100กว่าตัน
80ตัน ครับผม
พี่พัฒเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ
ไอ้เรื่องติดนี่เนี่ย ติดเยอะไม่เยอะนี่เนี่ย
ใบอ่อน
สวยไม่สวย
ช่วงใบอ่อน
เรื่องปราบใบอ่อนนี่เนี่ย
อ๋อหมายความว่าเขาช่วยเรื่องใบอ่อนของเรา
ครับครับมันรัดอ่อนตอนเป็นลูกอ่ะ
อ๋อไม่ร่วงอีกผลไม่ร่วง
นั่นแหละ ไม่ร่วง
แล้วช่วยเรื่องใบยังไงครับ
ใบ
ใช้ดี
สวยใบเขียวเข้ม
ใบสวยใบเขียวลูกเขียว หนามเขียวเอานะที่ใต้มาตัดไม่ออกก็แล้วกัน
เอาเลยครับ
ถ้าไม่เซียนจริงตัดไม่
ถ้าไม่เซียนตัดไม่ออกหรอก
ถ้าเขียวเขาคิดว่าเป็นทุเรียนยังไม่แก่ไง
อ๋อพอหนามเขียวก็เลยมองว่าทุเรียนยังไม่แก่แต่อายุมันได้แล้ว
ครับ อายุมันได้แล้ว
กรีดมาก็เหลือง
กินมาก็เหลืองก็ต้องตัด
แล้วของพี่พัฒน์ใช้วิธีดูแลแบบไหนครับคำว่าดูแลแบบไหนคือ ผสมอย่างไรครับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยครับ
ก็ลิตรหนึ่งลิตรนะเนี่ยลิตร 1,000 ลิตร
ลิตรหนึ่งต่อน้ำ1,000 ลิตร
ครับผม
นี่หนึ่งซอง
หนึ่งซอง
5,000 ลิตรพ่นทั้งสวนเลย
ครับผม
ใช้น้ำใช้กี่ชุดครับในประมาณ พัน
โอ้โหผมเยอะ
<laughs>
ผมหมดเยอะ
พูดไม่ถูกว่าใช้เท่าไหร่
เต็มเลย เต็มตะกร้าเลย
ใช้ไปตลอดเวลา
ตลอด
ความถี่ห่างในการพ่นยังไงครับ
ก็ผมก็คิดว่าสัก ลูกน้องมันน้อยก็ สัก10 กว่าวันเนี่ยนะ12 13 วันถึง15พ่นทีนึง
อ๋อครับ
แต่ก็ต้องจัดหนักหน่อยนึง
จัดหนัก
เอาโชค
แล้วเราใช้อย่างอื่นร่วมไหมครับใน
ยาฆ่าแมลงมันนี่นะใช้ครับ
มียาฆ่าแมลงร่วมตอนนี้หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ย นะครับ ถามพี่พัฒน์ถามน้องบีก่อน พอน้องบีเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย นะครับต้นมันจะเป็นยังไงครับพอเราเก็บผลผลิตออกไปแล้ว
ส่วนใหญ่มันจะโทรม
ครับ
แต่ของเราไม่โทรมอ่ะโทรมก็โทรมไม่มาก
คำว่าโทรมไม่มากคือยังไงครับ
ใบ ถ้าโทรมมากก็คือยอดน่ะมันจะเป็นแบบ เป็นเหมือนไม้กวาดเพราะเราต้นทุนเราเยอะไงใบเราเยอะอยู่แล้วอ่ะ ถ้ามันร่วงไปบ้างเราก็ยังเหลือเยอะเยอะอยู่
อ๋อหมายความว่าเราได้บำรุงมันตลอด
ใช่
ครับครับ
ใบมันก็เต็มอยู่
ครับผม
ถึงแม้ว่าเวลาที่เก็บผลผลิตออกไปแล้วมันก็ยังมีอาหารหลงเหลืออยู่ในใบอยู่
ค่ะ
ครับครับ
ไม่ร่วงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วนภัสล่ะครับส่วนของนภัสเนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เป็นยังไงบ้างครับต้นหลังจากที่เราใช้คู่หู
ก็มันไม่ค่อยมีโรคอะไรแล้วผมของผมปีนี้นะ
ครับ
ครับถ้าจะใช้มันเนี่ยไม่ค่อยมีโรคผมก็เลยชอบ
เลยครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นล่ะครับที่ยังไม่เจอเลยครับ
ครับยังไม่เจอ พอเข้าหน้าฝนมันชอบเป็นราสีชมพู
ก่อนหน้าที่จะ
ราสีชมพูลานู่นลานี่โรคเน่า
โรคเน่าเข้าต้น
เยอะแยะไปหมด
ที่สวนของน้องบีที่ดูแลอยู่เนี่ยนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
ส่วนใหญ่เป็นหมอนทองค่ะ
หมอนทองนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดที่เราดูแลนั้นมีกี่ต้นครับ
ของที่บ้านประมาณ600ต้น
600 ต้นนะครับเป็นทุเรียนอายุกี่ปีครับ
มันมีมาตั้งแต่20กว่าปีแล้วก็
20 กว่าปี
ไล่มาเรื่อยๆค่ะ
ไล่มาเรื่อยๆเรียกว่ามีทุกปีทุกขนาดนะครับเต็มใน600
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้น ใน600 ต้นเนี่ยเรารู้จักคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย เมื่อไหร่ครับเมื่อปีไหน
ประมาณปี61ค่ะ
ปี61โอ้ก็รู้จักนานแล้วสินะครับ
ค่ะ
ปี61ที่รู้จักนั้นนะครับตอนนั้นผลทุเรียนมันมีปัญหาอะไรครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะแต่ว่า มาตอนหลังอยากลองทำก่อน ทำออกเร็วอะค่ะ
แล้วเราไปรู้จักได้ยังไงครับกับคู่หูมหัศจรรย์ใครแนะนำครับ
แฟนเขาดู YouTube นี่แหละแล้วเขาก็เอาลองซื้อมาใช้แต่ว่ายังใช้ไม่เต็มระบบหรอกคือใช้บ้างหยุดบ้างอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็ทดลองแปลงหนึ่งก่อน
ครับ
อีกแปลงหนึ่ง ลูกสวยก้านยาว ปกติเหมือนทุเรียนธรรมชาติแต่อีกแปลงหนึ่งที่ว่าทำสารเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้ใช้เวอร์แพนเนี่ย มันจะก้านสั้น
อ๋อ
งวงสั้น
เหมือนกับทดลองเองเลย
ค่ะ
ใช้แปลงหนึ่งและปรากฏว่าแปลงที่เราใช้ ก้านยาว
ใช่แล้วก็ลูกเป่งอ่ะ5 พูเต็ม
5 ภูเต็ม
ค่ะ
อีกแปลงหนึ่งไม่ได้ใช้ก็ ไอ้ก้านสั้น
มันจะสั้นงุดงุดอ่ะสั้น
สั้นกุดๆเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นยังไงครับผลของมันทรง
มันก็ไม่ค่อยสวยอ่ะสั้นๆบิดบิดเบี้ยวๆ
ทำสารเหมือนกันตอนนั้นไอ้แปลงที่เราใช้นั่นนะครับเรานำไปพ่นน่ะอัตราส่วนยังไงครับ
ก็ อัน1 ซองต่อน้ำ1,000 ลิตรแล้วก็อันนี้1 ขวด
1 ซอง 1 ขวด น้ำ1,000 ลิตร
ค่ะ
ระยะห่างกี่วันครับ
ประมาณ 15-20 วัน
15-20 วันนานเท่าไหร่ครับ
พ่นมาตลอดเลยค่ะ
พ่นตลอดเลยตั้งแต่เริ่มลองใช้
ใช่ค่ะ
กี่วันครับที่เราพ่นไปแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลง
ถ้าจะเห็นชัดๆก็คือจะตัดลูกอะแหละ คือว่าแปลงนั้นก็ลูกสวยกว่าแปลงนี้ลูกไม่ค่อยสวยอย่างนี้ไง
อ๋อคือเราใช้ตัวนั้นเต็มตามที่ว่าตามสูตรนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เสร็จแล้วพอมาเห็นความแตกต่างก็คือเห็นต่อเมื่อมาตัดลูก
ใช่
พอลูกของไอ้ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันสั้นกุดงุดเลยนะครับก้านของเขาทรงลูกก็ไม่สวยไอ้ส่วนของที่แปลงที่เราทดลองใช้คู่หูเวอร์แพนเนี่ย
ใช่ มันลูกใหญ่
นะครับ ลูกใหญ่
ค่ะ
ก้านยาว
ก็นี้ก็ต้องดูแลเอง
ว่างั้นเถอะนะครับ
ก็เลยคิดว่าหาอะไรที่แบบว่า ไม่ต้องใช้อย่างอื่นเยอะอะเพราะเราไม่เป็นอ่ะ
ครับ
ก็เลยลองใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย
อ๋อ
ควบคู่กับยาตัวอื่นๆที่ใช้เป็นประจำแต่ว่าปุ๋ยคือไม่ได้ใช้อย่างอื่นใช้แค่เวอร์แพนตอนนั้นกำลังเป็นรัดใบอ่อนเลย
เรา โอ้โห
ก็คิดว่ามันจะทำยังไงจะรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับผลผลิตตอนที่เราใช้เริ่มใช้อย่างจริงจังเนี่ย ปีไหนครับ
ปีที่แล้วอะค่ะที่ว่าได้เยอะๆได้เยอะเลย
ปี 63 เอาตอนปี63เลยได้เท่าไหร่ครับ
ประมาณตันน่ะเหรอ ไม่ได้จำ <laughs> แต่ว่ามันจำนวนเงินอ่ะมันเยอะกว่าที่เคยได้
600 ต้นนี่นะ สักกี่ล้านครับคร่าวๆมาสักหน่อย
ทั้งหมดก็ประมาณ5
โอ้ไม่ธรรมดาครับผมอยากจะให้น้องบีนะครับได้บอกกับพี่น้องเพื่อนพ้องการเกษตรที่บางทีเราเนี่ยนะครับใช้แล้วเนี่ย นะครับเมื่อก่อนความยุ่งยากอะไรต่างๆมันมากมายในฐานะเราถือว่าเป็นเกษตรกรมือใหม่ด้วยซ้ำถูกไหมครับ
ค่ะ
ที่เพิ่งมารู้ต้องมารับงานแทนสามีช่วยบอกพี่น้องนักการเกษตรด้วยครับ
ใช้ตัวนี้ค่ะช่วยลดต้นทุนได้เยอะแล้วก็ เราไม่ต้องยุ่งยากไปหาอะไรมาเสริมมากมายค่ะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียว บวกกับ ยาฆ่าแมลงแล้วก็ยาที่เราใช้ทั่วไปได้เลย
ณภัทรล่ะครับบอกพี่น้องเกษตรกรว่าที่บางทีลังเล
ครับผม
กำลังค้นหาอยู่เมื่อเจอแล้วช่วยบอกเขานิดนะครับ
ก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับ ใช้ดี
ครับ
จบ
<laughs> ครับผม
จบแล้ว
จบแล้วครับ
โอ้โห นี่ถือว่าประสบการณ์ที่พี่พัฒน์ทำสวนทุเรียนมากี่ปีครับ
เยอะ
ก็คงจะ
20 ปีถึงไหม
20 ปีแล้วมั้ง
20 ปีครับศึกษาด้วยตัวเองจนมาถามหลานหลานบอกว่านี่ไงณภัทรคู่หูมหัศจรรย์นี่ไงใช้แล้วมหัศจรรย์จริงๆผลสวยก้านยาวหนามหยี ดูกันให้ดีนะครับนี่คือคู่หูผลการทำงานของเขาแม้วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้โอกาสมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้มาสอบถามได้มาติดตามผลการทำงานขอบคุณมากครับ เพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขอลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามท่านที่สนใจแล้วรีบจัดการกับชีวิตของท่านโดยด่วนรับรองว่ารวยรวยและรวยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
เอ้